คุณสรวี คุณสรวีนะ ขออนุโมทนากับคุณสุรภาใจเย็นบริบูชา บริจาคค่าน้ำค่าไฟและชำระหนี้สงฆ์สี่ร้อยบาท ขออนุโมทนากับคุณบุภา เลือดแป้นนะทำบุญสองร้อยบาทนางสาวธิติกัน เขื่อนแก้วคุณสุ นัชรีสิงห์ สิตก้า สิตเก้า แล้วก็คุณธนิตยาเขื่อนแก้ว คุณทิ ทิติทยาเขื่อนแก้ว ทำบุญค่าน้ำค่าไฟห้าร้อยบาทคุณทิติการเขื่อนแก้วคุณธนัชยาเขื่อนแก้วคุณทิติชยาเขื่อนแก้วนะทำบุญบูชากันเทศสามร้อยบาทนางสาว ทองหลวงอารีทำบุญค่าน้ำค่าไฟสองร้อยบาทสำหรับที่สงฆ์หนึ่งร้อยบาทช่อฟ้า หนึ่งร้อยบาท คุณสุ สุธิดาสุธิสุธิธา สุธิ สุธิชา ปกป้องครอบครัว และทุกคนในครอบครัวและทำบุญ คุณดารุณีบุตรรถบริจาคปัจจัยค่าน้ำค่าไฟสามร้อยบาท ขออนุโมทนาขอให้เจริญด้วยอายุวันะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนานเถิด